ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านสเต็กลุงหยิกนะครับนี่ครับมีพี่พีทอีทแหลกนะครับเขามากินครับเขาทุ่มเทต่อคนดูมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตครับเชิญคนดูดูฝั่งนู้นเลยครับ
พี่แข่งกับผมเปล่า
เนี่ยเขาต่อให้แล้ว
เอาไหม
เอาเปล่า
มึงเข้ามาหัวหน้ากับลูกศิษย์
ดูมีความสุขจังเลยนะครับ สวัสดีครับผู้ชมหน่อยครับ
Record แล้วเหรอ
Record แล้ว
อ้าวเนาะงั้นขอเคลียร์วันนึงสวัสดีครับผมพีทอีทแหลกนะครับเห็นมีร้านร้านหนึ่งที่เป็นกระแสมากเลยเป็นสเต็กที่คนเขาบอกว่าต่อแถวกันเยอะมากแล้วเขาบอกว่าชิ้นนี่ใหญ่แล้วก็อลังการและราคาถูกด้วยต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงวันนี้ผมจะลองไปทานด้วยตัวเองเดี๋ยวนี้พาไปร้านสเต็กลุงหยิกครับผม
นี่
ไปถึงลุงหยิกทุกคนเลยนะแขกทุกคนเลย
ทำไม คือเขียวปิดเลยไม่ใช
คือลุงคนนี้เป็นลุงใจร้ายเหรอ
่ texture ของเขาของลุงหยิกเนี่ยผมจะหยิกหยิก
อ๋อ
texture ของลุง
texture
texture
ของลุงแต่ร้านนี้เป็นกระแสมากตอนนี้อยากมาลอง
character
นะ
กินอะไรอ่ะ
อยากแนะนำคนดูผมขอแนะนำหน่อยครับ มาลองกิน
ขอมั่ง
คืออะไรอะพี่
ขอมั่ง
อันนี้เป็นผลไม้อบแห้งยี่ห้อ Duty Brand เป็นผลไม้ที่แบบชาวต่างชาติเนี่ยนิยมซื้อกินเลยยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้เลยแต่ให้ดูชิ้นก่อนให้ดูชิ้นอันนี้ของผมกินเป็น มะม่วง
ไหนขอดูหน่อย
เอางี้เดี๋ยวผมให้ดูไอ้มะม่วงอบแห้งที่ผมเคยเจอชิ้นประมาณไหนเดี๋ยวผมให้ดูอ่ะเห็นป่ะ
เห็นแล้ว
เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยขนาดจริงๆอ่ะแตกต่างไหมอันนี้คือขนาดเขาใหญ่แบบจากผลไม้จริงๆมาทำเลยอ่ะแล้วรสชาติแบบชุ่มฉ่ำมากแล้วหวานธรรมชาติอันเนี้ย
มีอมเปรี้ยว
มันเป็นหวานอมเปรี้ยวสำหรับคนที่ชอบกินผลไม้อบแห้งนะผมว่าแบรนด์นี้ของ Duty Brand เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์เหมือนกันสำหรับคนที่แบบอยากกินแบบสะใจอ่ะชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ปากเต็มคำอ่ะ
ตอนที่ผมแกะซองกินตอนแรกคือหอมมากหอมกลิ่นมะม่วงขึ้นมาเลยอ่ะหอมจริงนะฮะเขาไม่ได้มีแค่มะม่วงอย่างเดียวนะเขายังมีแบบนี่ด้วยอันนี้เป็นมะม่วงแบบ
รถเลี้ยว
อีกแบบหนึ่งนี่รสเลี้ยวด้วย
เรามีเลี้ยวตาม
อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง
นี่มะพร้าว
แล้วก็มะพร้าวอบแห้ง
ไม่แบ่งใครเลย
ก็คือจะไม่กินลุงหยิกแล้วแหละ
คือหอมมากกรอบอร่อยครับหวานพอดี อร่อยมาก กินแล้วดีด้วยคือไม่อ้วนแล้วก็ไม่เลี่ยนด้วยมันคือมันกินได้เพลินๆอย่างเราเดินทางมาต่างจังหวัดเงี้ยใช่ป่ะอันเนี้ยนั่งอยู่บนรถเนี่ยกินได้เลยแล้วก็ที่สำคัญของแบรนด์ Duty Brand เนี่ยดีมากเขาคัดไซส์จริงๆนะครับก่อนที่เขาเอามาบรรจุถุงนะครับเป็นแบบเนี่ยดูดิ
นี่ไง เข้ากันแบบ
ไซส์จะแบบพอๆกันเขาคัดไซส์แล้วนะบอกนิดนึงว่าเขาขายที่ King Power สุวรรณภูมิภูเก็ตแล้วก็พัทยาจริงๆแล้วต้องบอกก่อน คนที่ดูเทปนี้วันนี้จะได้กินฟรี
เย้
จริงๆง่ายๆอ่ะถืออย่างนี้ครับแคปภาพนี้ไว้ครับอ่ะ
ทำยังไงครับ
แคปภาพนี้ไว้นะแล้วเดี๋ยวส่งภาพนี้นะครับที่คุณแคปไว้ไปใน inbox Facebook Duty Band ของนี่เลยครับ Duty Band อย่างนี้เลยนะ เห็นไหมส่งไปแล้วเขาจะแจกทานฟรีแต่มีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะรีบๆส่งไปนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ได้ทานฟรีนะหรือส่งไปไม่ทันหรืออะไรยังไงครับปกติเนี่ยหาซื้อเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะขาย550 บาทต่อถุงเลยเพราะอันนี้มันทำจากผลไม้แบบจริงๆนะครับถ้าไปซื้อเนี่ยบอกเลยว่าจะลดทันทีเลยถูกกว่าในสนามบินอีกที่เราไปซื้อนะครับแต่คุณภาพอ่ะเดียวกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น ลิงก์ไว้ให้นะครับหรือว่าข้อมูลทั้งหมดไว้ให้ใต้ description เทปนี้นะครับผมมาใกล้ถึงแล้วฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สเต็กลุงหยิกนะครับมา ไป production ดีไปครับผม ไปยังเฮ้ยชิ้นยังใหญ่เลยครับ ทานด้วยได้ไหมครับผมเอาพูดเล่นครับผมขอบคุณครับผมโหน่ากินมาก
พี่เจ้าของร้าน
โอ้ โหลุงสวัสดีครับลุง
เฮ้ยพี่
สวัสดีครับผม
โอ้ยพี่ ผมก็ดีใจเล้ยอ่ะ
โอ ยเฮียกินเบอร์เกอร์หึงเลย <laughs> คนเยอะมากเลยนะฮะ
ครับผมเขามารอดูพี่แหละเขาไม่ได้มากินสเต็ก
โอ้ย เขามากินอะไรกันบ้างฮะ
เนี่ยเขามากินสเต็กถาดเบอร์เกอร์ถาดซุปเปอร์มาม่าแล้วกินผมด้วยร้ายกาจนักนะ
เอาเหรอครับ โอ้จะปั๊บอยู่เอานี้อยู่แถวนี้มานานยัง
7 ปีแล้วครับ
กี่คนแล้ว7 ปีเนี่ย
อ๋อลูกค้าเยอะเลยลูกค้าเยอะเลยครับเดินมาพอได้อยู่
ไม่ใช่ ลูกค้าเยอะเลยป่ะเดี๋ยวเรามารอดูให้เขาจัดให้ดีกว่าว่ามีอะไรเอามาลอง
ได้พี่
ได้ครับผมเดี๋ยวรอที่โต๊ะเราไปรอที่โต๊ะเมนูของร้านสเต็กลุงหยิกนะฮะอยู่นี่
ได้ เดี๋ยวพี่เอาเล่มใหม่ๆเหอะนี่เก่า
ฮะ โอ้โห
ไปเอาเล่มใหม่มาโถตาย
เห็นไหมต้องการให้ดูว่าขายดีแล้วคนมันพลิกบ่อยมันพลิกบ่อยแล้วมันเป็นแบบนี้
เรื่องความเก่าเลยพี่ เรื่องความเก่าเลยพี่
เอางี้ก่อนอย่าเพิ่งถามก่อนถามอย่างแรกทำไมถึงมาเปิดสเต็กก่อนแค่นี้ผมว่าหลายคนก็อยากรู้จริงเหรอ
จริงครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เมื่อก่อนเราไม่ได้มาขายสเต็กหรอก ตอนนั้นที่ตรงนี้มันถูกใจ
ที่ตรงนี้
ที่นี่หลังนี้ก็เลยเช่าจังหวะเช่าพอดีจะเปิดอาหารนี่แหละแต่ยังไม่รู้ว่าจะเปิดอะไร
ก็เลยเช่าตรงนี้ ไม่รู้จะขายอะไร
อกหักพอดีแซดอยู่ประมาณเกือบปี
เราเสียใจแหละ
พี่สาวทนไม่ไหวก็เลยเฮ้ยมึงต้องทำอะไรแล้ว
คือแบบมึงจะมาเสียใจแบบนี้ไม่ได้แล้ว
เลย ไม่ได้เลยไปแอบซื้อธุรกิจหนึ่งขายสเต็กมาอันนึง
ธุรกิจอันนึงแหละไปก่อน
แล้วก็มาขายปรากฏว่ามันก็ทำไมทำมาปุ๊บเราก็เปลี่ยนแปลงมาเป็น สเต็กต้องหยิกเรา
อ๋อจริงๆเนี่ยก็ต้องดูจากรูปลักษณ์เขา
หยิกทั้งหมดเลยครับ
หยิกหมดเลยเหรอ
หยิกหมดเลยครับ ไม่ถ้าถ่ายได้ผมโชว์เลยพี่
ไม่แก่ตัว <laughs> คิดอะไรยังไงก่อนมาขายสเต็กแล้วทำไมถึงต้องมาทำจานไซส์ขนาดนั้น
คือด้วยความที่สเต็กริมทางเมื่อยุคก่อนนะการแข่งขันมันสูง
สูงมากใช่
แต่เราจะทำยังไงอะให้ก้าวขึ้นมาจากตรงนั้นก็เลยต้องเฮ้ยมันต้องมีเมนูนี้ว่ะรวมๆกัน
อ๋อหมายถึงตัวนี้
ตัวนี้
นี่ให้ดูก่อนอันนี้เมนูเริ่มสวยหน่อย
อั นนี้คือเมนูสเต็กถาดคือเดิมๆมันยังไม่ได้รูปลักษณ์สวยขนาดนี้ก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆ
จนไม่ได้แบบนี้
จนได้แบบนี้
แต่สิ่งที่ดีที่ผมเห็นในร้านนี้อย่างคือเห็นแบบใหญ่ขนาดนี้ครับแต่ราคาแบบถูกมาก 399นี่จริงๆคนเขามาบางทีเขากินกันกี่คนอะ6-7 คนได้ไหม
4 คน 3 คน 5 คนครับ
4 5 ก็ได้อยู่นะโอ้โหกูอุตส่าห์ชงให้
ครับ
6-7 คนเลย
<laughs>
ก็มากิน 3-4-5 คนหารจริงๆแล้วก็เหมือนคนไปกินสเต็กที่ร้านแล้วมันรู้สึกว่ามันมากินสเต็กถาดใหญ่แล้วมันมองคุ้ม
นี้เด็กมหาลัยด้วยไงเขาจอยกันไง
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแบบมาหุ้นกันอย่างเงี้ยใช่ไหมเจ๋งแล้วมางอกเมนูนี้มาอีกได้ไงอ่ะไอ้เบอร์เกอร์ยักษ์เนี่ย
ครับ วันนี้ คือ เบอร์เกอร์เนี่ย
นี่นะ
มันก็มีเบอร์เกอร์เยอะแยะมากมายเบอร์เกอร์นั้นเบอร์เกอร์นี้เบอร์เกอร์
เห็นไหม
แต่ว่าเราอ่ะอยากได้เบอร์เกอร์ที่มันแบบขอโทษนะพี่ กวนๆอ่ะ
ก็เลยแบบกวนๆมาก็เลยเป็นแบบนี้เลย
ที่ร้านเนี่ยจะคอนเซปต์เน้นใหญ่ไม่เน้นผักคือจะมาหาผักกินที่ร้านเนี่ยไม่ค่อยมี
โอ้โหสายผมเลย
ใครลดความอ้วนไม่ต้องมากลัวอ้วนไม่ต้องเพราะไอชีสส้มๆเนี่ยขอได้ตลอด
อ๋อ อันนี้คือขอได้เลย
ขอได้เลย
โอ้เจ๋งนะ
หรือสวยๆมาปุ๊บฟรีเลย
ได้ โอ้โห บ่งบอกไม่น่าล่ะถึงแซะกับแฟนเก่า
ร้ายกาจนะครับ
<laughs> รู้แล้วคืออะไรระหว่างนี้เดี๋ยวรอเขาเตรียมอาหารก่อนแล้วมาดู
พักผ่อนก็ได้
เดี๋ยวให้เขาคนเยอะมากตอนนี้
รู้ป่ะพี่ผมสารภาพเลยผมแม่งนอนไม่หลับเลยตั้งแต่พี่บอกพี่จะมา
จริงป่ะก็ดูดทำไมแล้ว
จริง <laughs>
ไปยัง
ปิดแล้ว
ฮะ
ปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
เหรอกลับบ้านเลยไหม
จะหนีเหรอ
คือของจริงมันใหญ่มากเลยนะเนี่ยคือไซส์เล็กก็เปรียบเทียบกับไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็อิ่มแล้วอ่ะไปเริ่มดีกว่า
อ๋อกินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ เฮ้ยอร่อยนะ
รสชาติเป็นไง
ซอสเขาหวานหวานเปรี้ยวนิดๆอร่อยมากแล้วหอมด้วยแล้วตัวไก่แป้งทอดของเขาเนี่ยกรอบมากอร่อยด้วยครับ บีมมากินได้นะ
ไม่เอาผมกำลัง
มาลองให้คนดูหน่อย
มาลองกินแก้มากินด้วยอ่ะ
เออไปแก้ม
เดี๋ยวว่าทีมงานผมเลยนะครับถ้าทีมงานผมเข้ามากินเพราะว่าบางทีอ่ะคนอยู่หลังกล้องก็หิวนะครับ เราอยากกินเร็วพวกนี้กินเราลิ้มรสความอร่อยดีกว่า
เอาพี่แข่งกับผมเปล่า
เร็ว
เนี่ยเขาต่อให้แล้ว
เอาไหม
เอาเปล่า
มึงเข้ามา เอาเปล่ามึงตรงนี้กูตรงนี้อ่ะเนี่ยเหลือเอามา
ตบมือต้อนรับฟิล์มเลยครับ
เอาเข้ามา
เป็นไฟไม่ใช่ของผม
นั้น ที่เข้ามาไม่ได้อยากกินหรอกคือตะการเอ้ยไม่ได้ดิ
เอาเป็นไฟด้วยไหม
ไอ้บีมบอกเลยต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขัน
ต่อไปนี้เป็นการแข่งขัน
ระหว่างพีทอีแหลกกับบีมเลย
เอาเวท
บีมซาเวจ
เริ่มได้
ระหว่างหัวหน้ากับลูกศิษย์
เอ้ย
กูท้างนั่นแหละอยากให้มันกิน
จริงเหรอ
มึงดูนะ
โอ้โหคือเท่าถึงจานของบีมอะ
แล้วเมื่อกี้กินกี่ไปกี่ชิ้นแล้วนะ
มัน6 ชิ้นมั้ง
ขนมปังผมหมดแล้วเนี่ยข้างบนอ่ะ
โอ้ยเอาเหลือ
ข้างบนกูก็หมดตั้งนานแล้ว
โอ้ยมือสั่น
สุดยอดอ่ะ
ถึงครึ่งกระเพาะยัง
ยังไม่เลยสะดือเลย
โอ้
แต่มาอร่อยนะมันกินเรื่อย
ๆโคตรคุ้ม อย่างเงี้ยถ้ากินชิ้นเดียวแบบอย่างผมนี่เรียกว่าอยู่เลยอ่ะ
มีหมดแล้วเหรอ บีมจะหมดแล้วครับ
ตาลอยอ่ะ
บีมไปไหน ไปไหน
ปวดฉี่
เฮ้ยปวดฉี่จริงหรือเปล่า
ห้องน้ำเสียครับพี่
จริงป่ะครับ
จริงครับ
อ๋อไอ้บีมช่างมันครับให้มันอึแตกไป
พี่เป็นไงบ้างพี่
ดีครับผม
ขออนุญาตนั่ง
เอาจริงๆนะ
ครับ
จริงๆแล้วคนมาเนี่ยชิ้นเดียวก็โอเคแล้วปกตินี่ก็กินเก่งนะ
ครับ
แต่เขากินชิ้นเดียวเขาว่ามันอิ่มขนาดชิ้นเล็กเขายังอิ่ม
แล้วพี่เป็นไงยังไม่อิ่ม
อ๋อยังครับผม
พี่
ผมยังเหลือได้อย่างเงี้ยประมาณ8อ่ะ
8 ชิ้น
8 คำ พี่ลูกน้องผมนอนไม่หลับพี่ก็อยากกอดพี่มากเลย
เดี๋ยวมากอดกัน
ได้จริงป่ะ
โอ้โห
หนูดูพี่ทุกตอน
ขอบคุณครับ ยิงว่าดีครับผม
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่
8เอาตื่นเต้นเลยทีนี้ไปถึง200มั้ง
เอา200มั้งแล้ว
ที่ดีครับ สเต็กป่ะครับสี่ที่ได้ครับ สี่ที่รับบัตรคิวหน่อยลูก
สาวๆเยอะมาก
ไม่ถ้าผู้ชายพวกผมปล่อยผ่าน
ทักเลย
ทักเลยครับ
อ๋อ
พี่เอาอีกชุดป่ะล่ะ
ครับเดี๋ยวถ่ายก่อนดีกว่า
ยัง
ไม่ถ่ายอ่ะไม่ถ่ายไม่ใช่หรอ
ถ่ายดิ
เอาให้มันกินก่อนดิ
ให้เขารู้ว่าทีมงานได้กินทุกคนมาแล้ว
ไข่ลาวามาก
เยอะแต่อร่อยคือดีเลยนะใครก็ต้องการเยอะแต่อร่อย
แต่ทำไมก่อนเยอะและอร่อย
แต่ถูกด้วย เห็นไหม
อุ้ย mini heart อุ้ยพี่ป๊อปใจ
อย่างนี้ด้วยครับอย่างนี้ด้วยครับ
นี่ด้วยนี่ด้วย นี่ด้วยนี่ด้วย
นี่ด้วยอย่างนี้ด้วย
นี่ด้วย
ตอนนี้นะฮะทุกวันพฤหัสเราปล่อยคลิปปกติแล้วนะครับไปติดตามมันด้วยนะครับ ไม่เดี๋ยวผมขอย้ายโต๊ะก่อนนะครับฝนตกครับ มา ตะกี้เราหลบฝนเข้ามานะเพราะว่าขนาดฝนตกดูคนข้างนอกนะ ก็ยังคงเยอะอยู่ถ้าไม่ดีคนจะอย่างนี้เหรอรสชาติดีชิ้นใหญ่ของใหญ่ที่สำคัญบอกเลยนะฮะว่าถูกคนเราต้องการแค่นี้ตะกี้ผมจะกินเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์ไปผมยังไม่ได้ลองสเต็กเลยกินเปล่าๆก่อนดีกว่า หอมพริกไทยมาก เฮ้ยดี น้ำจิ้ม ยกนิ้วให้ไก่ spicy ลองมาเปล่าดูก่อน ผมว่าคนมาเยอะๆเนี่ยสั่งแค่ถาดอย่างเงี้ยแล้วมาแบ่งกันทานโคตรดี
ครับ
ร้านเปิดกี่โมง
จันทร์ถึงพฤหัส
จันทร์ถึงพฤหัส
เปิด5 โมงถึง4 ทุ่ม
จันทร์ถึงพฤหัสเปิด5 โมงถึง5 โมง 15
ไม่ใช่พี่4 ทุ่มแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด4 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม
ถ้าจันทร์ถึงพฤหัส5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มแต่ถ้าเกิดเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด4 โมงครึ่งถึง
4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
ครับผมมีสาขาอื่นด้วยพี่
มีตรงไหน
มีตอนนี้นะมีเชียงราย อุบล
เชียงรายคนเป็น
แปดริ้ว
มีเชียงราย
มีเชียงรายอุบลแปดริ้ว
อุบลแปดริ้ว
ร้านใหม่เนี่ยเลยเข้าไปในซอย500 เมตร
ร้านที่จะเปิดใหม่
ร้านที่เปิดใหม่เนี่ย
เลยเข้าไปซอยจากที่เดิมเนี่ยเลยเข้าไปในซอยอีก500 เมตร
500 เมตรจะเจอเซเว่นใหญ่ๆติดกับเซเว่นเลย
ติดกับเซเว่นใหญ่
มีอยู่ร้านเดียว
มีอยู่ร้านเดียวแน่นอนจะเปิดเมื่อไหร่เริ่มเปิดเมื่อไหร่
ใช่ เปิดสิ้นเดือนตุลาครับเนี่ยฝากแฟรนไชส์ใครสนใจแฟรนไชส์โทรมาหาลุงหยิก
เออ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษก่อนสิ้นปี
เออ
ดูแลดีเหมือนร้านตัวเอง
เออ
อยากให้มาอยู่เป็น family ลุงหยิก family เดียวกัน
มา
คือดูแลร้านนี้ยังไงก็ดูแลร้านคุณอย่างนั้นแหละครับ ครับผม
สำหรับใครที่อยากจะลองทานสเต็กแบบนี้เยอะๆหรือว่าแบบจานยักษ์ๆอะไรอย่างเงี้ยนะแวะมาได้ที่บางแสนสเต็กลุงหยิกนะคือคนเยอะมากรสชาติดีแล้วก็ราคาย่อมเยาเดี๋ยววันนี้ผมให้ทีมงานลองคือให้ทีมงานมากินเลยดีกว่ามาทีมงานเดี๋ยวมาช่วยกินนะ ได้นะฮะเขารอนานแล้วฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เทปนี้ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีใครมีร้านเด็ดๆอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะคือผมก็พยายามหาร้านเด็ดๆอยู่ถ้าใครรู้จักไงก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปก่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม